เรื่องกันที่ประเทศไต้หวันเมื่อวานนี้เกิดฝนตกหนักนะคะจนทำให้รถถังของกองทัพไต้หวันลื่นถลายตกลงไปในแม่น้ำซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้นายทหารเสียชีวิตถึง 4 นายด้วยกันค่ะ กองทัพไต้หวันเปิดเผยว่ารถหุ้มเกราะ CM11 บรรทุกทหาร 5 นายจากกองบัญชาการกองทัพบกที่ 8 เดินทางกลับจากเขตปิงตุงทางภาคใต้หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจซ้อมยิงประจำปีรถถังนี้ไปลื่นถลายจากสะพานนะคะแล้วก็ร่วงลงไปในแม่น้ำหวังชาเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นคนขับรถสามารถออกมาจากตัวรถได้ค่ะแต่ว่าเพื่อนทหารอีก 4 นายติดอยู่ภายในซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือเต็มที่แต่ว่าพอนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ไม่อาจจะช่วยชีวิตทหารทั้ง 4 นายเอาไว้ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าสาเหตุที่รถถังตกในแม่น้ำนั้นเกิดมาจากอะไรล่าสุดทางโฆษกกองบัญชาการที่ 8 ของไต้หวันออกมาบอกว่าตอนนี้กำลังสอบสวนหาสาเหตุอยู่อุบัติเหตุครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่กองทัพไต้หวันจะซ้อมรบใช้กระสุนจริงประจำปีภายใต้รหัสฮั่นกวง 32 ในเขตปิงตุงระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 26 สิงหาคมโดยจะมีการสมมุติสถานการณ์ถูกจีนโจมตีในหลากหลายรูปแบบค่ะ